จะไม่กินไม่อร่อย ไปทำมาใหม่ ไปสิ
ค่ะ
เริ่มจำความได้แล้วสินะคุณลุง ทุกอย่างกำลังจะถึงจุดสิ้นสุด
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อไผ่นะคะ ที่โทรมาสมัครงานเป็นคนดูแลผู้ป่วยค่ะ
อ๋อคุณนั่นเองเนี่ยค่ะคุณลุงที่คุณต้องมาดูแล
คุณลุงคะ สวัสดีค่ะ
สะดวกเริ่มงานวันไหนคะ
วันนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่าย ฉันขอไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ได้ค่ะงั้นดีเลยค่ะพอดีฉันเองก็ต้องรีบกลับไปดูแลครอบครัวที่บ้านนะคะยังไงก็ฝากคุณลุงด้วยนะคะถ้ามีอะไรก็โทรหาฉันได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คุณลุงแกไม่มีคนดูแลเหรอคะ แล้วลูกหลานของแกอะไปไหนกันหมดเหรอคะ
อ๋อพอดีลูกชายแกเพิ่งเสียไปอะค่ะญาติที่ไหนก็ไม่มีส่วนฉันก็เป็นเพื่อนสมัยมัธยมของลูกชายแกค่ะก็ทำได้แค่ช่วยหาคนมาดูแลส่วนเรื่องค่าจ้างคุณไม่ต้องห่วงนะคะลุงแกมีเงินเยอะอยู่ค่ะไม่โกงแน่นอนค่ะ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไม่กินไม่อร่อย ไปทำมาใหม่ ไปสิ
ค่ะ
หอม หอมข้าวต้มปลาจัง ข้าวต้มปลาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฉันชอบมากเลยอ่ะ
ถ้าคุณลุงชอบ ก็ทานเยอะๆนะคะ นอกจากข้าวต้มปลาแล้ว คุณลุงยังจำอะไรได้อีกไหมคะ
ฉันจำอะไรไม่ได้เลย
น่าเสียดายจังเลยนะคะ คุณลุงน่าจะจำอะไรได้มากกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไผ่อะจะเป็นคนดูแลคุณลุงเองค่ะ จนคุณลุงหายเป็นปกติ เดี๋ยววันนี้ไผ่จะพาคุณลุงไปเดินเล่นสูดอากาศข้างนอกนะคะ
เออ เธอจะพาฉันไปเดินเล่น เธอสัญญานะ ว่าถ้าเธอพาฉันไปเดินเล่นแล้วเธอต้องทำข้าวต้มปลาให้ฉันกินทุกวันนะ เพราะว่าเวลาฉันกินข้าวต้มปลาทีไรฉัน นึกถึงใครคนหนึ่ง แต่มันก็ นึกไม่ออกอะว่าฉันนึกถึงใครอะ
ค่ะ เดี๋ยวไผ่อะจะทำข้าวต้มให้คุณลุงทานทุกวันเลยนะคะ ความทรงจำของคุณลุงจะได้กลับมาสักทีไงคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ อาการคุณลุงดีขึ้นมากเลยนะคะ หมอว่าเดี๋ยวคงอีกไม่นานความทรงจำที่หายไปของคุณลุงจะต้องกลับมาอย่างทั้งหมดแน่นอนค่ะ คุณเก่งมากเลยนะคะที่ดูแลคุณลุงจนอาการคุณลุงดีขึ้นได้ไวขนาดนี้ เดี๋ยวหมอจะปรับลดยาให้นะคะ แล้วก็หมอแนะนำให้คุณชวนคุณลุงคุยบ่อยๆ หรือไม่ก็หาของที่เกี่ยวกับคุณลุงมาให้คุณลุงดูบ่อยๆนะคะ เพื่อที่ความทรงจำของคุณลุงจะได้กลับมาไวขึ้นค่ะ
ค่ะคุณหมอ คุณหมอคะ แล้วทำไมคุณลุงถึงความจำเสื่อมคะ
เออนี่คุณสปายไม่ได้บอกคุณเหรอคะ งั้นเดี๋ยวคุณช่วยพาคุณลุงออกไปก่อน แล้วฉันจะบอกคุณค่ะ คือคุณลุงแกเสียใจเรื่องลูกชายนะคะ แกตรอมใจจนตกบันไดลงมา นอกจากความทรงจำบางส่วนที่หายไป เรายังตรวจพบเนื้องอกในสมองด้วยค่ะ
ฮะ เธอคือ
ไผ่ไงคะ คุณลุงตกใจอะไรเหรอคะ
ฉันอิ่มแล้ว
วันนี้ คุณลุงทำไมทานน้อยจังเลยล่ะคะ แล้วนี่ คุณลุงร้องไห้ทำไมคะ
เปล่าฉันไม่ได้ร้องไม่มีอะไร เธอจะไปทำธุระอะไรก็ไปทำฉันอยากอยู่คนเดียว ผมคิดถึงลูก ยังไม่น่าจากเข้าไปเลยพ่อผิดเอง รอพ่อก่อนนะ
เริ่มจำความได้แล้วสินะคุณลุง ทุกอย่าง กำลังจะถึงจุดสิ้นสุด